ท่องเที่ยวหลายคนก็มาเลือกที่จะเข้าวัดทำบุญไปรับพรจากพระท่าน
ครับ
แล้วเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะช็อตที่กำลังรับพร เอ๊ะ ตกใจไหมต่างชาติดูค่ะ
ครับ
ยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเลปะปราชิตาปาลังเก
โอ้โฮ
ได้ยินไหมคุณ
ครับ
ดังเลยค่ะ
คือ คือเสียงบางคนอ่ะโอ๊ะ
โอ๊ะ
ตกใจแล้ว
คนละโป๊ก
<chuckles>
ก็มีรอยยิ้ม
คนละปาก
มีรอยยิ้มออกมาเนี่ยนะคะ
เออค่ะ
ครับ
ซึ่งต่างชาติเนี่ยอยู่เยอะนะเนี่ยค่ะสวดมนต์อยู่แล้วพระท่านน่ะจังหวะเคาะไงเคาะชาวต่างชาติชาวต่างชาติก็ดุ้งเลยค่ะ
เออ อา <chuckles> ตอนแรกแค่โดนน้ำมนต์ก็ดุ้งแล้วนะ
ใช
อา
แต่
่
ๆ ๆ
นี้โดนเคาะที่ศีรษะด้วยนะครับ
อา
คนไทยอ่ะคุ้นแหละแต่พอชาวต่างชาติบางคนอาจจะแบบไม่คุ้นและคลิปนี้เนี่ยใน
อ๋อ
TikTok ก็โพสต์แชร์ไว้ติดแฮชแท็กสุขใจหลวงพี่เฉลิมชัยคนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นภาพแบบนี้เห็นแล้วรู้สึกแบบปลื้มใจจังเลยต่างชาติมาบ้านเรา
อืม
ครับ
แล้วก็เข้าวัดทำบุญแบบนี้ก็ซึมซับวัฒนธรรมที่ดีของไทยไปนะคะ
ค่ะ เขาบอกเป็น
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ ของแท้เลยแหละแบบนี้ <chuckles>
<chuckles> ใช่